สุดยอดเครื่องยนต์แปดสูบนะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับตัวนี้นิยมเอาไปใส่เรือมากที่สุดนะครับนี่คือ เอฟ ยี่สิบ ซี นะครับ สามร้อยแปดสิบแรงม้าทวิน ตัวนี้เป็นสี่สูบ V นะครับ ฝั่งละสี่นะครับรวมกันเป็นแปดตัวนะครับปั๊มโซล่าอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เสียงดุดันที่สุดแล้วนะครับ อ่า โคตรเดือดนะครับสำหรับ เอฟ ยี่สิบ ซี นานๆมาทีนะครับ ตัวนี้เหมาะกับเรือลากจูงนะครับรอบนิ่งๆต้องบอกว่า ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้แรงกระทะกระชากนะครับแล้วก็มีพละกำลังเหลือๆแรงทอร์กเหลือๆที่ลากได้ทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ ตอนนี้สายเรือต้องบอกว่ายอดนิยมนะครับอุปกรณ์ครบๆแบบนี้นะครับปั๊มลมก็มีนะครับ นี่นะครับ ใบคุมพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับไม่เอาอะไรสามารถลดทอนกันไปได้นะครับสามารถมาชมตัวจริงพร้อมทดสอบได้นะครับหรือจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับขออีกที่อีกที่ สุดท้ายสุดท้าย โอเค ต้องบอกว่าแอดมินหัวหูแทบแตกนะครับผม สุดยอดจริงๆครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับเอาพ่อ ยินดีให้คำแนะนำและปรึกษานะครับสำหรับเครื่องยนต์แปดสูบเรามีทุกรหัสนะครับลองมาแวะชมเยี่ยมเยียนกันได้นะครับเราพร้อมบริการทุกท่านนะครับแล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ